สวัสดีนะครับ ชาวราศีเมษกรกฎสิงห์ตุลธนูแล้วก็มังกรนะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน หกห้า นะครับว่าดวงชะตาของคุณทั้งหกราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะผมขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ช่วยกด subscribe กดติดตาม กดเห็นโพสต์ก่อนให้kritconfirmด้วยตรงนี้จะกราบขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าท่านมีคำถามอะไรอยากให้ผมตอบดวงชะตานะครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมจะทำการตอบดวงชะตาให้ทุกท่านนะครับแต่ขอให้ท่านช่วยแชร์นิดหนึ่งนะครับท่านใดขึ้นผู้แชร์นั้นผมก็จะพยายามมาตอบให้อย่างมากที่สุดเลย และที่สำคัญนะครับฝากทุกท่านอุดหนุนในการkritconfirmที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวง ปากัว กระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละสิบล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีเมษกรกฎสิงห์ตุลธนูแล้วก็มังกรนะครับเนื่องจากจะมีตำแหน่งดาวราหูแล้วก็ดาวเสาร์สัมพันธ์ในดวงชะตาอย่างมาก แล้วก็ที่สำคัญดาวพฤหัสนั้นอาจจะโคจรอยู่ในมุมที่ไม่ดี หรือว่าอาจจะส่งผลได้ไม่เต็มที่นักนะครับจึงทำให้ดวงชะตาของท่านทั้งหกราศีนั้นอาจจะติดติดขัดขัดหน่อย เนื่องจากราหูนั้นก็เป็นดาวบาปเคราะห์ดาวเสาร์ก็เป็นดาวบาปเคราะห์นะครับชาวเมษชาวตุลอันนี้ก็โดนราหูนะครับกรกฎกับมังกรเนี่ยก็มีอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับส่วนราศีสิงห์ก็เป็นลักษณะของดาวพฤหัสโคจรอยู่ในมุมทุสถานะนะครับส่วนราศีธนูเองจริงๆก็ถือว่าไปได้ แต่ว่าก็อาจจะมีดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในการเงินเล็กน้อย แต่หลายท่านบอกอุ้ยหมอกฤษณ์มันแย่หรอไม่ใช่ ท่านต้องฟังคำพยากรณ์ก่อนนะครับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการงานที่ผ่านมามันเหมือนมันจะติดติดขัดขัดนะครับแต่ในจังหวะนี้อิทธิพลของราหูเสาร์จริงๆมันส่งถึงกันเล็กน้อยเหมือนกันเพราะนั้นตรงนี้ฮะจะทำให้การงานโดดเด่นเพราะว่าราหูเสาร์เนี่ยเป็นมิตรแก่กันนะครับการงานคุณเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนมันเบื่อเบื่องานมันไม่อยากทำงานชีวิตมันเซ็งเซ็งมันไม่มีจุดหมายมันเบื่อชีวิตแต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ราหูมันเป็นลักษณะธาตุลมนะก็มีความกระตือรือร้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองช่วงนี้จะมีความกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงปราดเปรียวขยันในการทำงานมากขึ้นมีไฟในการทำงานมากขึ้นแล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างรวดเร็วแต่ถึงแม้มันจะใช้ชีวิตรวดเร็วแล้วมันมีความกระปี้กระเป๋าแต่มันจะมาพร้อมกับความประมาทครับคุณเองช่วงนี้เนี่ยอย่าได้ไปขับรถเร็วเด็ดขาดแล้วก็อย่าไปเกี่ยวพันกับอะไรสิ่งเสี่ยงประเภทการพนันอันนี้ไม่ได้เลยนะฮะถ้าการพนันแบบเล่นลอตเตอรี่อะไรเงี้ยมันก็ยังพอทำเนานะแต่ถ้าไปเข้าบอลเข้าคาสิโนอันนี้ห้ามเลยนะฮะมันมีเกมหมดตัวนะเนื่องจากอิทธิพลของราหูแล้วก็เสาร์นะครับถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้เร่งทำตอนนี้จะดีเพราะอะไรที่ยากๆช่วงนี้คุณจะเห็นลู่ทางว่ามันสามารถทำได้ครับงานที่คุณทำในระยะนี้มีโอกาสที่จะสำเร็จและยิ่งถ้าเป็นงานที่เกี่ยวพันกับคนหมู่มากองค์กรมหาชนขายคนจำนวนมากๆพบเจอคนจำนวนมากๆคุณจะมีโอกาสสำเร็จแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณต้องระมัดระวังจะพลาดพลั้งในเรื่องของคำมั่นสัญญาเอกสารต่ ต่างๆตรงนี้เรามัดระวังเลยนะครับตรวจสอบให้ดีจะไปเซ็นสัญญากับใครจะไปทำอะไรต้องดูให้ดีอย่ารีบร้อนเพราะว่าการรีบร้อนนั้นความใจร้อนของคุณเนี่ยมันจะทำให้เสียหายที่ผ่านมาในชีวิตคุณเนี่ยคุณเสียหายเพราะความใจร้อนใจเร็วการที่เราพูดโดยที่เราไม่คิดพูดออกไปเลยตรงผงผางทำให้คุณเสียอะไรหลายอย่างในชีวิตไปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะในเรื่องของการเงินนะฮะการเงินหรือรายได้ของคุณมันจะมีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรายได้ทางตรงรายได้ทางเสริมมันจะเข้ามาดีมากๆคุณจะมีจังหวะที่จะมีเงินก้อนเข้ามาครับเป็นเงินก้อนที่มาจากเงินเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆหรือคนเก่าๆของเก่าๆของเก่าๆก็ของมือสองได้ของโบราณนี่ก็ได้แม้แต่ไปหยิบยืมเงินหรือลงทุนอะไรกับคนเก่าๆเพื่อเก่าๆก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จบางคนนี่ไปขอแฟนเก่าก็มีนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับมีเงินเข้ามาแต่รายจ่ายก็มีเข้ามามากในช่วงนี้แล้วมันจะเข้ามามากแบบผิดปกติด้วยและคุณเนี่ยเป็นคนที่เวลาเครียดแล้วมันลืมยากถึงแม้ว่าเหมือนจะลืมง่ายแต่มันก็เป็นคนย้ำคิดย้ำทำวนเวียนนั่งวนนึกถึงอดีตระวังนะฮะจะเสียสุขภาพคุณต้องระมัดระวังเลยนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายการเงินเนี่ยอาจจะหมดไปกับเรื่องรถเรื่องลาหรือเรื่องการซ่อมแซมบ้านหรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านบางคนอยากซื้อบ้านซื้อรถใหม่ปรับเปลี่ยนต่อเติมตรงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของความรักครับถ้าตอนนี้โสดอยู่และก็อยากที่จะมีเหลือเกินคุณเองจะได้พบคนรักจากการงานหรือไปงานสังคมต่างๆหรือไปเดินทางท่องเที่ยวทำบุญมีโอกาสและคนที่เจอเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลตรงนี้เป็นไปได้นะครับและมีโอกาสมากๆถ้าคุณได้เจอคนที่เกิดในราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีกุมราศีพิจิกและราศีกันครับถ้าเจอลักษณะนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นเนื้อคู่แล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องจริงจังจริงใจและอย่าคบกันด้วยเรื่องเงินอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะฮะครอบครัวคนรักคุณจะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีจากที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะกันช่วงนี้จะมีความคิดไปทางเดียวกันและมีความคิดที่อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือมีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการค้าขายหรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือจังหวัดติดทะเลก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเรื่องของสุขภาพครับคุณต้องระวังถ้าใครอยากจะเดินทางต้องระมัดระวังภัยจากพายุกิ่งไม้ใหญ่เสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่จะร่วงจะหล่นและที่สำคัญระมัดระวังการติดเชื้ออย่างรุนแรงโดยเฉพาะการติดเชื้อแบบโควิด สิบเก้า ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นอันตรายอะไรมากตรงนี้ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการไข้หรือการติดเชื้อรุนแรงไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะดวงชะตาท่านจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับสำหรับเลขมงคลนะฮะได้แก่ สาม ห้า หก สี่ นะครับลองสับกลับกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม ห้า สาม สี่ สาม หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก สี่ ห้า สี่ สาม สี่ หก หก สี่ หก ห้า หก สาม ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ